หวังว่า Animation ชุดนี้จะทำให้เราใกล้กันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน โดยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่าง ถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
ที่ประเทศจีนเขาทำสำมะโนครัวกับครัวเรือนยากจน แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และวางแผนการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบทำให้หลายๆมณฑลสามารถประกาศหลุดพ้นจากความยากจนได้สำเร็จ ผมคิดว่าวิธีการนี้น่าสนใจ พวกคุณคิดว่าอย่างไร
อืหนูว่ายากอะ
หลักการมันมีอยู่ว่า
เป็นวิธีที่น่าสนใจที่สุดค่ะ เราจะนำจีนโมเดลมาปรับใช้ทำไทยโมเดลกัน แก้จนให้สำเร็จค่ะ
ดีครับ ขอให้คุณทำสำเร็จ
ก่อนอื่น เราต้องรู้ก่อนว่าในปัญหาความยากจน คือปัญหาครัวเรือนเปราะบาง เราต้องเร่งแก้ไขปัญหาของคนกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน พอคนกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เราก็จะแก้ปัญหาความยากจนได้ไม่ยากค่ะ เรามีคนพิการ 2.1 ล้านคน ผู้สูงอายุ 12.1 ล้านคน สตรีและครอบครัวจำนวน 21.8 ล้านครอบครัว
กลุ่มเป้าหมายตามภารกิจกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ 12.8 ล้านคน
เด็กและเยาวชน 19.7 ล้านคน จากการรวบรวมของเราและ TPMAP มีจำนวนครัวเรือนเปราะบาง 4.1 ล้านครัวเรือนค่ะ
ผมคิดว่า 2 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดก็เพิ่มจำนวนครัวเรือนเปราะบางขึ้นมาอีก ผมว่ามันเป็นวิกฤตซ้ำซ้อนนะ เราต้องดูแลให้ใกล้ชิด
รับปฏิบัติค่ะ เราจะใช้แนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน แทนการช่วยเหลือรายบุคคล พม.ทุกคนจะพุ่งเป้า พลิกโฉม พัฒนามากกว่าสงเคราะห์ให้ทุกครัวเรือน มีความมั่นคง ช่วยเหลือตัวเองได้ มีอาชีพ มีรายได้ และการเข้าถึงสิทธิและบริการของภาครัฐค่ะ
การทำงานครั้งนี้ กระทรวงพม.ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี ในการชวนเพื่อนกระทรวงต่างๆ มาร่วมแก้ไขครัวเรือนเปราะบาง ภายใต้ชื่อ ทีมประเทศไทย
เราจะทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์ 1. พัฒนาศักยภาพคน ครอบครัว ชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง และสร้างระบบที่เอื้อต่อการพัฒนาคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี 2. สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ 3. ส่งเสริมภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบสู่การเป็นหุ้นส่วนทางสังคม 4. ยกระดับองค์กรสู่การเป็นผู้นำทางสังคม รายละเอียดว่าจะทำยังไงถึงจะสำเร็จ พี่จะเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปนะคะพม.พลิกโฉมพัฒนามากกว่าสงเคราะห์ สอบถามเพิ่มเติมโทร 1300